ถือกันสติกำหนดรู้เนี่ย เข้าไปสู่ในลมหายใจเข้าออก อยู่รอบรู้ รู้รอบอยู่ภายใน รอบรู้อยู่ปัจจุบัน กายแล้วว่างบัดนี้ พอกายว่างแล้วเวทนาเกิดบัดนี้ เอาเวทนาเกิดเนี่ย วิญญาณต้องไปยึดเวทนาเป็นตัวตนต่อได้ลูกหลาน รูประว่างเลยเนี่ย สังเกตบ่เจ้าของลูกหลาน สังเกตบ่เจ้าของ รูปมันว่างแล้ว เวทนาเกิดขึ้นก็ ไอ้วิญญาณตัวรูปนอก รูปนอกที่มันคล้องรู้อยู่เนี่ย มันก็ไปยึดเอาเวทนาเป็นตัวตน บัดนี้เวทนาตัวนั้นเป็นเวทนารูป บัดนี้เป็นเวทนาขันธ์ เฮ้ย ปล่อยมันนะ เวทนาโลก 32 ลูกหลานเอ้ย มันทุกข์แต่ในตัวเวทนาใน นี่ตัวนี้เนี่ย พออุกอังสังขยานำตัวนี้เนี่ย ตัวเวทนาเนี่ย เวทนาไม่ใช่ตัวตน แต่วิญญาณที่ไปคล้องเวทนาเป็นตัวตน เนี่ย ตัวนี้ เฮ้ย ปล่อยแม่ง เจ็บก็เจ็บ ปวดก็ปวดครับ วิญญาณไปคล้องอยู่ล่ะ วิญญาณไปคล้อง ไอ้ตัวธาตุวิญญาณเนี่ย ที่อาศัยวิญญาณ ที่ตัวอาศัยวิญญาณเป็นครอง ไปยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณ ที่เป็นตน ที่รู้ยึดมั่นถือมั่นในตนนั่นน่ะ มันทุกข์เสียเลยหรอกล่ะ เพราะว่ามันอยู่ มันเคยคล้องรูป เคยคล้องเวทนา คล้องวิญญาณอยู่เด้ เมื่อมันออกไปจนโดดเดี่ยวนะ ออกไปอยู่ในลมหายใจเข้าออก บัดนี้ เมื่อเวทนา เมื่อเคยบ้านเคยอยู่อู่เคยนอนเนี่ยเป็นทุกข์ มันก็จะกลับมาเนี่ย ปลดเปลื้อง ปลดเปลื้อง ให้เวทนาเนี่ยหายไป ให้เวทนาเนี่ยหายไป บ่ให้เวทนาเกิด เพราะเวทนาเนี่ยมันเป็นตัวรูป ซ่อนรูป เป็นที่เกิดของรูป ภายในรูป บัดนี้เมื่อเวทนาเนี่ย เมื่อสติสมาธิเนี่ยกำหนดให้ผู้รู้เนี่ยอยู่ในลม รอบรู้รอบ เจ็บก็ซ่าง ปวดก็ตาม เวทนาจะเกิดขึ้นก็ซ่างภายในรูป ไอ้ตัวเนี่ย ตัวสติสมาธิเนี่ยกั้นผู้รู้ กั้นสติ กั้นใจ กั้นรู้ให้รอบไว้ รอบไว้ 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 เวทนาจะเข้าไปสู่ภายในรู้ก็ไม่ได้ รู้จะออกมาหาเวทนาก็ไม่ได้ เพราะถูกปิดกั้นด้วยความรอบรู้และรู้รอบ สติสมาธิกั้นรู้รอบ มันสู้ไปสู้มาเนี่ย ถ้าผู้รู้เนี่ย สติสมาธิเนี่ย ยังมีพลังอยู่ พลังอยู่ เวทนาที่จะเกิดขึ้น เวทนาไม่ใช่ตัวตน เขาอาศัยรูปเป็นที่เกิดเท่านั้น ในสมมุติ เมื่อเวทนาไม่ใช่ตัวตน เมื่อมีสติก็ไม่ใช่ตน แต่สตินั้นตั้งมั่นอยู่ ตั้งมั่นอยู่ อยู่กับผู้รู้เนี่ย อยู่กับรู้เนี่ย อยู่กับผู้รู้เนี่ย อยู่กับลมหายใจเข้าออก ตั้งมั่นอยู่ปัจจุบัน ไม่ให้ขาดปัจจุบัน เมื่อไม่ให้ขาดเนี่ย เวทนาจำเป็นก็ต้องดับ เพราะผู้รู้เนี่ยไม่มาออกมารับรู้ว่าเป็นตนของตน เวทนาก็ต้องดับ เมื่อเวทนาดับไปเนี่ย สัญญาของเวทนาเกิดขึ้น วิญญาณก็ไปยึดเอาสัญญานั้นเป็นตนอีก เนี่ย ก๊อกที่สองที่สาม ไปยึดเอาสัญญาเป็นตัวตนอีก สัญญานั่น ก็คือสัญญา ไอ้ใจนี่ก็เคยรู้ เคยยึดมั่นถือมั่นในสัญญาว่าเป็นตัวตน เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วทำยังไง เมื่อสติสมาธิตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบันแล้วเนี่ย ตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบัน สัญญานั้นน่ะ จะเข้าไปก็ไม่ได้ ผู้รู้จะออกมาในจิต หรือว่าใจนี่จะออกมาหาสัญญา ก็ออกมาไม่ได้ เพราะมีสติสมาธิกั้นไว้ รอบไว้ ผู้รู้ก็อยู่ในรู้ อยู่ในบล็อก ออกมาไม่ได้ ไอ้ที่จะเข้าก็เข้าไม่ได้ ตัวนอกจะเข้าไปตัวในก็ไม่ได้ ตัวในจะออกมาหาตัวนอกก็ได้ เพราะปิดกั้นด้วยสติสมาธิปัญญา ปิดกั้นอยู่อย่างนี้ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียว การเกิดขึ้นน่ะ ไม่ได้หนีการเกิด ไม่ได้ว่างจากการเกิด การเกิดจะรู้อยู่อย่างนี้ เกิดอยู่ตลอดเวลา การเกิดรอบอยู่ตลอดเวลา หมายถึงว่า รู้รอบ รู้รอบและรอบรู้ของการรู้ นี่การเกิด มันไม่มีการดับเลยวัน การดับไม่มีเลยวัน อยู่เกิดอยู่ตลอดเวลา เกิดอยู่รู้รอบ รอบรู้เนี่ย รู้การเกิดอยู่ตลอดเวลา สัญญาที่จะเกิดเข้าไปก็ไม่ได้ ไอ้การรูปนี้น่ะ จะออกมาสู่สัญญาก็มาไม่ได้ เพราะว่าปิดกั้นจากสติสมาธิ มีพลังมหาศาล เพราะอินทรีย์ ศรัทธาอินทรีย์ วิริยะอินทรีย์ สติอินทรีย์ สมาธิ ปัญญาอินทรีย์ รอบรู้และรู้ มีกำลังพลังมหาศาล รอบรู้จิต ไม่ให้จิตไม่ให้ใจออกมาหาสู่สัญญา สัญญาก็มันจะเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้ เพราะถูกรอบ รอบรู้ รู้รอบ เมื่อรอบรู้รอบ เมื่อผู้รู้นั้นน่ะ จางคาย เมื่อผู้รู้นั้นจางคาย เพราะความรอบมีพลังมาก เพราะสติสมาธิมีพลังมาก จึงเข้าความรอบ อันมีสภาวะอินทรีย์มีพลังมาก ผู้รู้ก็ว่างไป ว่างไป เมื่อผู้รู้ว่างไป ก็เหลือแต่ลม ลมก็ว่างไป ว่างไป ก็เหลือแต่ธาตุ ธาตุก็คืออากาศ เมื่ออากาศนั้นน่ะ ผู้รู้ก็ทรงอากาศ รู้อากาศ อากาศก็ว่างไป ผู้รู้ก็เกิดขึ้นรู้อยู่ ว่างไป ผู้รู้ก็ว่างไปตามอากาศ เมื่อผู้รู้อากาศ อากาศมันว่าง อากาศว่าง ก็ต้องทรงว่างไว้ สติก็ทรงว่าง ว่างก็ทรงสติ สมาธิก็ทรงว่าง ทรงว่าง สมาธิก็ทรงว่าง สมาธิก็ทรงสติ และทรงสมาธิก็ว่าง สมาธิก็ว่าง สติก็ว่าง ความรอบก็ว่าง วางอยู่ที่ปัจจุบัน ผู้รู้ก็เกิด แต่เกิดในว่าง ไม่มีตัวตน ผู้รู้ก็เกิดแต่เกิดในว่าง ผู้รู้ก็ไม่มีตัวตน ว่าง ว่างจากการเกิด เพราะว่างจากการเกิด เพราะถูกวางด้วยเจตนา ผู้ว่างก็ว่างจากการเกิด เพราะถูกละเจตนาของการเกิดของผู้รู้ เมื่อผู้รู้ว่างแล้วเนี่ย สติก็ว่าง สมาธิก็ว่าง จึงเข้าสู่ทาง ความเห็น ความรู้ ความเห็นแจ้ง ความรู้แจ้งว่า การเกิดขึ้นสิ่งใด การดับสิ่งใด สิ่งนั้นๆ เนี่ย ก็เป็นเพียงแต่ธรรมชาติ จะพูดว่า คำว่าเป็นธรรมชาติ คำว่าอนิจจัง รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ความเห็นการเกิดแก่เจ็บตายนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่ตัวตน คำว่าอนิจจังคือความไม่มี เรียกว่าความไม่เที่ยง เรียกว่าเป็นอนัตตา มันไม่มีสิ่งใดที่จะพูดว่าอันนั้นเป็นสิ่งนั้น แต่สมมติว่าคำว่าอนิจจังคือความไม่มี เรียกว่าความรู้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่มีตัวตน คำว่าทุกขังเนี่ยคือความเห็น เห็นแล้วไม่สามารถจะละจะวางได้ ความเห็นนั่นน่ะ ก็จะไปเห็นในรูปว่ารูปเป็นตัวตน ถ้าละเวทนาได้ไม่ได้ เวทนาก็เป็นตัวตนในรูป ถ้าละสัญญาไม่ได้ สัญญาก็เกิดขึ้นในรูป ก็เป็นสัญญาของรูป ถ้าละสังขารไม่ได้ในรูป ก็สังขารก็เกิดขึ้นในรูป ถ้าละวิญญาณในรูปไม่ได้ วิญญาณก็เกิดขึ้นในรูป จึงว่าโอ้ขันธ์เนี่ย มันมีห้าขันธ์ มีรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขาร วิญญาณขันธ์ มันเกิดขึ้นรูป มันเป็นตัวตน เป็นตัวตนของรูป ถ้าละรูปขันธ์ไม่ได้ รูปนั้นก็ไม่ใช่ตน แต่ทำไมเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะความไม่มี แต่มีเพราะเอารูปเป็นตัวตน เพราะมีเวทนาสืบเนื่อง มีสัญญาสืบเนื่อง มีสังขารสืบเนื่อง มีวิญญาณสืบเนื่อง วิญญาณสืบเนื่องด้วยรูปวิญญาณ และเวทนาวิญญาณ สัญญาสังขารวิญญาณ และธาตุวิญญาณ อันนี้ทุกสิ่งนี้เนี่ยเป็นอนิจจัง เพราะว่าไม่ใช่ใคร ไม่มีใครเป็นเจ้าของ และไม่สามารถจะเป็นของของใครได้ คำว่าทุกขังนั้นน่ะ คำว่าตนนั้นน่ะ ถ้าสติรอบ สมาธิรอบ ก็ว่างเปล่า รอบถึงที่สุดก็ว่างเปล่า ผู้รู้ก็ยังไม่รู้ ยังว่างจากรู้ จะเอาตน คำว่าจะเอาคำว่าความเห็นผิดเห็นถูก คำว่าตัวตนนั้นน่ะ จะมาจากไหน เพราะความเห็นนั้นน่ะ ไปสู่ที่ความว่างของความเห็นแล้ว แต่ว่าความเห็นเป็นตัวตนได้ยังไง อันนี้แหละ คำว่าทุกขังนั่นน่ะ ถ้าเข้าไปถึงตรงนั้นแล้ว ทุกขังนั่นน่ะ จะคลายคำว่าทุกข์ เพราะไม่มีผู้ทุกข์ เพราะเข้าไปสู่ความว่างแล้วผู้ทุกข์ไม่มี ผู้ทุกข์ก็จะว่างจากทุกข์ เพราะความทุกข์ไม่มีทุกข์เพราะอะไร เพราะว่างจากความเห็นของตน ตนว่างแล้วเนี่ย ตนจะมีความเห็นได้ยังไง เวทนาก็ไม่มี เพราะว่างจากเวทนา เพราะเวทนาไม่ใช่ตัวตน เพราะถูกวางเวทนา ผู้รู้ก็วางเวทนา แม้แต่ผู้รู้ก็ถูกวาง ผู้รู้ก็ถูกว่าง ผู้รู้ก็ว่าง เวทนาก็ว่าง จะเอาอะไรมาเป็นทุกข์ล่ะ อย่างนี้เป็นต้น อนัตตาทุกสิ่งนั้นอย่างนั้นน่ะ ไม่มีเขาไม่เรา รูปก็เป็นอนัตตา เพราะรูปน่ะถ้าวางแล้วก็ว่าง เวทนาอนัตตา ถ้าเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าเรารอบรู้อยู่ ผู้รู้ไม่เกิดขึ้น เพราะรอบรู้ด้วยสติสมาธิ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา สัญญานั้นก็ดับไป เวทนาก็ดับไป แล้วผู้รู้เนี่ย ก็ว่างอยู่ ก็รู้อยู่ แล้วจะให้ว่าเวทนาเป็นตัวตนได้ยังไง เพราะว่างจากเวทนาอย่างนี้เป็นต้น เวทนาก็ดับ เวทนาในของจิต ใจก็รู้ รู้อยู่ สุดท้ายผู้รู้ก็ต้องว่าง อย่างนี้เป็นต้น อนัตตาที่ไหน อนัตตาคือความว่างเปล่า คือความมี มันก็เข้าใจว่า แม้แต่ผู้รู้เนี่ยก็ยังว่าง แล้วผู้รู้จะไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองรู้ได้ไง เพราะเป็นตัวเองก็เป็นอนัตตาเหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้น เพราะเข้าไปถึงตรงนั้นแล้ว พวกเราจะเข้าใจ เข้าใจว่า แม่นั้นน่ะ ผู้บังเกิด ก็คือผู้บังเกิด ก็คือรูปนั่นเอง สังขารรูปที่เกิดขึ้น ก็คือเกิดขึ้นเพราะพ่อเพราะแม่ พ่อแม่จะเกิดขึ้นจากพ่อแม่นั้นน่ะ ก็คือแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่เราอยู่นี้ก็คือพ่อแม่ของเรา พ่อแม่แผ่นดินเป็นผู้รักษาให้เราเกิด อย่างที่ก็วันนี้เป็นวันแม่อย่างนี้ อันนี้เป็นสิ่งอัศจรรย์ อัศจรรย์ในสิ่งที่พวกเราไม่เข้าใจ พวกเราไม่เคยรู้ แต่ถ้าเรารู้แล้วนะครับว่าวันแม่เนี่ยมันอัศจรรย์จริงๆ ถ้ารู้รอบๆ รู้แล้ว นี่ก็ทำความเข้าใจให้พวกเราได้เข้าใจ